โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับผมอ่ะวันนี้อยู่กันในเกมนะครับผม SHINDOLIVE นะครับผมในเกม ROBLOX นั่นเองนะครับผมวันนี้นะฮะมี เอฟ ซี คนหนึ่งนะครับผมขอให้พี่นะฮะทำเอ่อการฟาร์ม Rellcion นะครับผมใน dungeon นะฮะก็ทุกคนก็อาจจะเคยแบบยังไงแบบฟาร์ม Rellcion แบบในเขาเรียกว่าอะไรในเอ่อเขาเรียกอะไรนะใน
เอ่อ
หมู่บ้านที่มันเป็นอะไร Arena X อะไรพวกนี้ที่แบบต้องเอาไปเออต้องไปต่อสู้กับผู้เล่นคนอื่นๆแล้วมันก็แบบถ้าชนะก็ได้เยอะกว่าคนแพ้
อารีนา ได้ห้าสิบแปดสิบ
เออแต่ว่าโอกาสได้มันก็จะแบบมันก็จะได้แบบช้าไงเออมันก็จะได้ช้าก็เลยมันโหมดนี้มันก็มานานแล้วแหละเออแต่ก็มาบอกคนที่ยังไม่รู้ใช่ไหมเออว่าแบบมาลงเขาเรียกว่าอะไรลง dungeon อะไรประมาณนี้
ของผมด้วย
<laughs> เอออันนี้นะครับผมเป็นแขกรับเชิญพิเศษนะครับผมมาจากคนในดิสอ่าเป็น เอฟ ซี พี่แหละนะครับแต่ว่าเข้ามาในดิสก็มาเล่นกับพี่อะไรเงี้ยเป็นคนกันเองก็ใครที่อยากมาเล่นกับพี่ก็เข้ามาได้นะผมลิงก์ดิสอยู่ใต้คลิปนะฮะผมอ่าก็เข้ามาเล่นได้นะฮะว่างๆพี่ก็จะมาเล่นด้วยเลยนะครับก็นะครับผมก็หลังจากที่เราเข้ามาในหน้าเกมประมาณนี้เนี่ยก็ให้เรากดขึ้นไปข้างบนแล้วก็ขึ้นไปอีก <laughs> มันจะมีคำว่า game mode ใช่ไหมอ่าตอนนี้อาตีเวอร์อันหน้าอะไร game mode ใช่ไหมของพี่แม่ง bug
ใช่
โอเคแล้วก็กด game mode เข้าไปสังเกตตรงขวามือสุดมันจะมีรูปจิ้งจอกเก้าหางนะฮะอืมมันก็คือก็คือ dungeon นะครับผมเออเราก็กดเข้าไปเลยนี่ชินโด dungeon นะครับผมเป็นรูปเก้าหางโอเคนะครับผมก็เราสามารถลง dungeon ได้แบบโซโล่แล้วก็แบบทีมก็ได้นะครับผมเราไม่จำเป็นต้องแบบมาสร้างตี้นะฮะเราแค่แบบพิมพ์ add เข้าตี้ปกติเลยนะครับผมแล้วก็ให้เออเราก็จะทำการเอ่อเอ่อชวนอาตีนะครับผมเข้าเข้าเข้าตี้เรามาใช่ไหมเออพิมพ์แล้วว่าลืมละมันมีเครื่องหมายตกใจพี่มาดูลองเครื่องหมายตกใจดูเนาะ
เดี๋ยวหาเครื่องให้เดี๋ยวหาเครื่องให้พี่
I N
ถ้าพี่หาไม่เจอ
V โอเค I N V A G X X ใช่ไหม A
ใช่พี่
G X X
โอเคได้ละ
อ่ะ เรียบร้อยโอเคเดี๋ยวเราเรามาพูดโอเคโอเคนะครับผมหลังจากที่เรานะครับผมเข้าเข้ามาเอ่อเข้าเข้ามาใน dungeon นะครับผมก็จะมีหลายโหมดให้เราเล่นนะครับผมแต่เราไม่สามารถเลือกเล่นข้ามขั้นได้นะครับเราต้องเล่นผ่านเป็นเหมือนเป็นด่านโอเคด่านแรกนะครับผมก็จะเป็นเอ่ออะไรไทยอะไรนะอะไรสักอย่างอะไรเออนะครับก็นะครับ
มีโอกาสได้ดีโอด้วย
อ่า
<laughs> ดีโอ
ใช่
เยี่ยมเลย
เป็นเอ่อตระกูลนะครับผมดีโอเซนโคนะครับ
แล้วก็เกมพาร์ท เกมพาร์ทด้วยพี่
อ่า ได้ game pass นะครับผมเป็นเอ่อดนตรีอะไรสักอย่างนะครับแล้วก็นี่เลย Rellcion แปดร้อยอันนะครับเออแปดร้อยใช่แต่ละแต่ละดันนะครับผมก็จะให้ที่แตกต่างกันไปอย่างอันที่สองนะครับผมให้เจ็ดร้อยอันที่สามก็จะให้แปดร้อยห้าสิบนะฮะเราจะมาเล่นด่านสองด่านสามได้แล้วก็ต้องเอ่อผ่านด่านอันนี้ก่อนนะครับผ่านด่านแรกเลยโดยที่เราจะต้องเล่นชนะหกตาติดนะครับผมนี่ที่มันเขียนเนี่ยศูนย์ทับหกก็คือเราต้องชนะหกตานะครับตอนนี้พี่ชนะไปแค่สามนะครับผมก็เอ่อเราสามารถเออมันตอนนี้เพิ่งเพิ่งถาม เรานะครับผมสามารถเล่นโซโล่หรือจะเล่นกับเพื่อนก็ได้นะครับผมโอเคเล่นกับเพื่อนเล่นยังไงนะครับผมเราก็ต้อง
โอ้
add ตี้กันก่อนนะครับผมแล้วก็พิมพ์นะครับผมเครื่องหมายตกใจแล้วก็ inv นะครับผมเว้นวรรคแล้วก็ตามด้วยเอ่อ เอ่อตัว at นะครับผมของเพื่อนนะเห็นไหมมีอาตีนะครับผมแล้วก็ agx ปุ๊บมันก็จะ add ไปแล้วก็ให้เพื่อนนะครับผมพิมพ์เครื่องหมายตกใจ acc แล้วก็ตามด้วยชื่อของเรานะครับผมมันก็จะเข้าตี้มา ตรงมุมซ้ายมือด้านล่างเลยนะครับผมหลังจากที่เราเข้ามานะครับเราก็จะกด play เข้าไปเลยนะครับ โอเคเราก็กำลังจะ teleport เข้าไป
เติมไฟ
โอเคนะครับผมหลังจากที่เรานะฮะผมเข้ามาในเกมเรียบร้อยนะครับผมก่อนจะเข้ามาหน้านี้มันจะมีให้เราเลือกโหมดนะครับผมก็ใครที่แบบเล่นคนเดียวแนะนำเป็นเอ่อ
ว่าได้จัด
easy นะครับผมเพราะผ่านด่านเนี่ยมันมีทั้งหมดสิบหก wave นะครับผมอ่าสิบหก wave ซึ่งแต่ละ wave มอนมันไม่ได้โหดอะไรครับมันก็แค่จำนวนมันจะค่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับผมมันก็จะใช้เวลานานนะฮะ แล้วก็ wave สุดท้ายจะเป็นบอสนะครับผมก็คือ ดี โอ นะครับผมมีโอกาส drop นะฮะเราต้องเอาชนะมันนะถึงจะทำการเคลียร์ทุก wave ถ้าเราไม่ผ่านก็คือจบนะครับผมก็คือไม่ได้เลยเลยคือศูนย์เปล่าเราต้องชนะนะครับผมเราถึงจะได้ทั้ง Rellcion มีโอกาสได้ game pass และมีโอกาสได้ตระกูลนะครับผมโอเค
อืม
เราก็จะทำการเไปสู้นะครับผมก็จะมีทั้งหมดสี่ฝั่งนะฮะเราก็ต้องฆ่ามอนไปให้หมดนะครับนี่ก็ wave แรกนะครับผมก็มีทั้งหมด เอ่อ
จะจัดเซตรอแล้ว
ห้า ด้านละห้าเหรอไม่รู้มาเรามันสู้เลยโอเค
เป็นหนึ่งพี่จัดเซตอยู่
อาจจะอยู่เหรอโอเคเดี๋ยวพี่สู้เหรอแล้วเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่แปลงโมพี่ไม่ได้เล่นชินชินโดนาน <laughs> ลืมลืมลืมเดี๋ยวเดี๋ยวแปลงร่าง
โอ้โห อันนี้ผมก็เหมือนกันแน่
เออ
ว่าเล่นเล่นแต่
เล่นเล่นเป็น Roblox นาน
พอพูด
โอเค เออ Blox Fruits Blox Fruits Roblox อุ้ยที่โดนตีรัวๆเลยอะไรวะสกง
อืมลองเลยพี่
skill หายไปหมด ปึ๊บมา
อย่าเข้าไปในวงมอน
นี่คาถา N เอ้ไม่ใช่คาถา B อะไรไม่รู้ นี่เราก็ทำการฆ่ามอนนะครับผมมอนฆ่าให้หมดเลยไปเรื่อยๆนะครับผม อ่าไปเรื่อยๆเลยจนกว่าจะถึง wave สุดท้ายนั่นเองก็มีทั้งหมดสิบหก wave นะครับผมตอนแรกพี่ก็งงอยู่ว่ามันมีกี่ wave ทำไมมันนานจังนะจริงๆมันมีสิบหก wave นะฮะเดี๋ยวมันเออนี่ก็มี
พี่จริงด้วยนำจริงด้วย
เฮ้ย
เอ๊ะพี่จะได้แจกของอะไรพี่ ยังไง
เอวไว้
รอตั้งนานพี่จะแจกของ
เราตั้งนานใช่ไหมพี่ไม่ได้ stream นานมากเกมนี้
หรือเปล่าผมอยากได้อะไร
ตั้งแต่แบบมันไม่เชิงแบบไม่ค่อยมีคนไม่ค่อยมีคนมาเล่นชินโดเท่าไหร่นะ
พี่เคยอยากได้อะไร อยู่อยู่ไหมพี่ผมอยากได้อะไร
ไม่ได้นะ
กระสุนจากแล็กแบ็ค
อ๋อถึงอยากยัดแรงอยู่นะ
ไม่ใช่จิ๋วไม่ใช่กระสุนจากจิ๋วที่แบบคล้ายๆอย่าง
นี่ คาถาที่ซุย แต่ยิงไม่โดนเลย
เมื่อ
ปึ๊บปึ๊บ ติด cooldown แล้วก็ใจวงจักร
พี่มีบัตรแบ็กสไปเดอร์แมนยัง
ยังยัง
ผมมีแล้ว มันมี skill นึงที่จะไม่โดน
พี่ไม่ได้เอาไง
skill อะไรเลยเป็นอมตะ
อืมอมตะ
มันเป็นของยาพี่ห้าสิบตัวเพิ่มทีละห้า
มาตอนนี้ wave ที่สิบโอ้โหห้าสิบตัว เฮเคหมด easy เนี่ย สุดยอดถ้าเป็นถ้าเป็นระดับปานกลางเท่าไหร่ร้อยหนึ่งอะ
หนึ่งร้อยขึ้น ตอนนั้นตั้งใจว่าตั้งใจว่าจะฟาร์มก็หาเซียนให้เปิดโหมดเซียนได้แต่ตอนเนี้ย
แล้วก็ ยัดด้วยกระสุนวง อืม
ยังไม่เลย ยังไม่ได้ทำ
มาโดนช็อตเหรอ โอ้แค่นั้นทำอะไรฉัน ไม่ได้หรอกเว้ย แต่มันโคตรอึดเลยพี่บอกกันนะแม่งอึดมาก
มันอึดจริงขนาดใช้ซีโร่ใครเป่าไปผมจะตาย
อืม โอ้พี่เห็นศพเองด้วย
คนจริงแรก
โอเคเรียบร้อยละเกิดได้
พอดี
ยังเกิดได้ละ ยิงจากกาก่อน อี เอ็ม ดี แป๊บ
ไม่ไหวจริงเดือนนี้
มา
เดือนละ
wave ที่สิบห้า โอ้โห บอสบอสบอส โอ้โหพึ่งพึ่งสู้สู้สู้เร็วๆเออมันมา wave ที่สิบห้าเหรอ
เอ้า บอมาแล้วเหรอ เวฟที่ห้าไม่ใช่ไม่ใช่เวฟที่สิบหกเหรอวะ
เออไม่รู้เหมือนกันหรือมันจบที่ wave ที่สิบห้าสักอย่างแหละ เดี๋ยวสู้แป๊บนึงเดี๋ยวพี่ขอ
ใช่
รี เอ็ม ดี ก่อน
อย่าว่าแต่ผมพี่แกผมก็จะตายแล้วนะ
อืม การตายอีกแล้วเหรอเดี๋ยวพี่จะเป็นมาดาระครับทุกคนพี่จะเอามาดาระไปสู้ ไอ้มา ปลดปล่อยซูซาโอะครึ่งตัวไม่ใช่ครึ่งตัวเต็มตัว นี่ใครที่อยากมีซูซาโอะเต็มตัวแบบนี้นะฮะก็ต้องไปลงเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ
เอ่อลงธรรมดา
ยังไงโดนหยุดเวลา
เอ่อ
ลงดันหาสิบหางครับทุกคน ใช่แล้วมันก็จะ wave ที่สิบห้าครับผมแล้วก็ต้องดูว่ามันจะสุ่มซูซานโอะของอะไรมานะครับ
ไม่นะพี่กายผมไม่ไม่อยากได้มาละละธรรมดาผมอยากได้มาละละเก้าหาง
เออมันจะสุ่มซูซานโอะมาให้ อืม อ๋อมาระยะยินมาระยะเออันนั้นนะอันใหม่นะ
ใช่อันที่มันต้องลงอะไรนะพี่ผมไม่วีมันอยู่
เออ นี่
ลงแล้วก็ยังไม่ได้ ไปตีตีไปหลายตัวแล้วพี่ยังไม่จบเลย
พี่มีแล้วอ่ะพี่มีแล้วโทษทีพอดีพี่มีแล้ว
สักหนึ่งตัว อยากทิ้งอยากทิ้ง ง่ายๆนะ
นี่
แต่กูมาละ
มันจะตายแล้ว
มันหายาก
มันจะตายแล้ว
ก็เลยลงดันดีกว่า
มันจะตายแล้ว
โอ้ บอกไหมนี่ บอกไหมพี่
เรียบร้อย บอสตายนะครับผมให้เวลายี่สิบวิ
บอกไหม
อะไรอ่ะมันมันถ้ามัน drop มัน drop ไหนวะ โอเคนะครับผม มันไม่ drop ใช่ไหม
มันจะ drop ตรงบอสตาย ไม่ drop หรอก
เออมันไม่ drop ไหมฮะ ก็นะครับผมมีทั้งหมดสิบห้า สิบหก wave ประมาณนี้มันน่าจะแล้วแต่ wave เนี่ยแล้วแต่ด่านนะครับผมก็ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม
ยิ่งยาก ยิ่งมีโอกาสได้ของเยอะไม่ดีโอ่กาสเอาของจะยิ่งเยอะขึ้น
ใช ตอนนี้นะฮะพี่มีสองแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน Rellcion นะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะได้เท่าไหร่นี่นะครับผมพอเราพอเราชนะปุ๊บมันก็จะเห็นไหมของพี่เมื่อกี้เป็นสามทับหกตอนนี้ก็เป็นสี่ทับหกนะฮะเออเราก็ได้เพิ่มมาแปดร้อย Rellcion แล้วก็เพิ่มมาสอง
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน อะไรพี่กายผมได้เพิ่มมา
spin
แปดร้อย
เออ
ผมได้เพิ่มมาแปดร้อย
เออเมื่อกี้นะผมไม่
เยอะมาก
drop ตระกูลแล้วก็ไม่ drop game pass นะผมมันก็จะมีโอกาส drop ค่อนข้างที่จะน้อยด้วยนะฮะ แนะนำนะให้เอาสี่คนมาเล่นแนะนำเล่น easy ดีกว่านะครับผมถ้าเล่นปานกลางระดับปานกลางก็คงชั่วโมงแหละขึ้นเป็นชั่วโมงนะฮะเพราะมันมันเยอะมาก นะฮะมอนมันเยอะมากจริงๆก็นะครับผมก็นี่คือวิธีการฟาร์ม Rellcion นะครับผมพร้อมกับใครอยากได้ game pass ก็หาเล่นกันนะครับผมหาเพื่อนมาเล่นด้วยถ้าลงโซโล่ก็ลงนานนะเออใครที่แบบ combo เล่นสกง skill ไม่เป็นเงี้ยเออก็จะแบบ นานหน่อยชั่วโมงนึงได้แหละเออพี่บ้านะ
งั้นก็หา skill แบบตีลบมอนแล้วก็กดมั่วๆไปเลย
ใช่ โอเคนะครับผมใครอยากให้พี่ทำคลิปแบบนี้อีกนะฮะผมก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็คอมเมนต์นะครับผมใครอยากพี่ทำอะไรนะฮะ โอเคนะครับผมก็ใครที่มาติดตามก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมก็ วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะผมก็แค่มา มาลง dungeon นะครับผมฟาร์ม Rellcion แบบแบบอันนี้แหละฟาร์มง่ายสุดแล้วนะใช่ไหมเออฟาร์มง่ายสุดแล้ว
อือฮึ
ตีมอนนะแต่เรา wave ไปเรื่อยๆก็จะมอนเยอะขึ้นแล้วก็จะอึดขึ้นด้วยนะครับผม wave ที่สิบห้าก็จะบอสเกิด ไม่ wave ที่สิบห้าก็ wave ที่สิบหกนะครับผมประมาณนี้นะใครที่ขยันเล่นก็เออเล่นกันไปเลยเล่นให้ตาบานไปเลยนะฮะนี่แหละครับก็ โอเคสำหรับวันนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็โอเคนี่มี game pass เอ่อแสงอุตสาด้วยเนี่ยเออนี่อันนี้อะไรบัตรไลแบ็กเหรอ
แล้วก็ไปอะไรแบ็ค
เออเนี่ยเห็นไหมใครอยากได้บัตรไลแบ็กก็มาเล่นกันนะ
แล้วก็กิ้งเกต เกตนะ หนึ่งพันด้วยพี่
เออ
หนึ่งพัน แล้วก็เมดิโกนมาดาระด้วย
ใช่ใครอยากได้อะไรก็อยากได้ก็เข้ามาเล่นกันนะครับ อัปเดตไปเรื่อยๆมันก็คงจะมีลงมาให้เรื่อยๆแหละแต่ตอนนี้ก็ ยังอยู่ด่านแรกอยู่เลย <laughs> ยังอยู่ด่านแรกอยู่เลย
เล่นเล่นนี้
ก็นะครับผม
พี่กายมีกับตุ๊กตุ๊กกินละ
ใช่
จบกูละ
โอเคนะครับผมใครอยากมาเล่นกับพี่หลังไมค์หรืออะไรทำนองนี้อยากทราบข่าวสารอะไรประมาณประมาณนี้นะฮะก็ สามารถเข้าไปที่ Discord กันได้หาเพื่อนเล่นเลยนี้ได้นะครับอยู่ใต้ description นี้เลยนะครับโอเค ก็เพื่อทำการเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวคลิปมันจะนานเกินไปขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดี โอเคบ๊ายบาย let's go
เย้จบคลิปแล้วเว้ยจะไปฟังแบบน้ำ
เดี๋ยวคลิปแล้วเย่